วันนี้ครับเมนูซอยจุตับแพะคาโครงนะทุกคนเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ นี่ตอนนี้กำลังเห็ดแพะอยู่ครับทุกคน นี่ครับผมตับแพะตับแพะ ดีขมๆติดกับตับพร้อม นี่ดูดีนั่นครับเขียวอึมลืมเลยทุกคน สวัสดีครับ
ค่ะ
เจอกับไอ้ joe channel อีกแล้วแต่ว่ามือนี้เขาบริมาคนเดียวนะครับสวัสดีพี่ตาเลยครับผม
อ่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ตาพาแซ่บครับผมมือนี้ <laughs> พาพี่ตามากินซอยจุตับแพะครั้งแรกวะนี่
โอเค ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
<laughs> รู้สึกแกจะตื่นเต้นมากครับ แล้วเคยกินไอ้ตัวนี้ไหม
ยัง
ขี้เพี้ยเนี่ยผมต้มขี้เพี้ยแพะมาเลยนะครับทุกคน
ยังเลยค่ะครั้งแรกในชีวิตเลย
เดี๋ยวมีใส่พร้อมไส้ต้มสุกแล้ว โอเคเดี๋ยวมาเฮ็ด
โอเค
แจ่วก่อนเนาะเพราะว่า
ค่ะ อะไร
ก่อนกินซอยจุเราต้องทำแจ่วนะครับแจ่วขี้เพี้ย
นั่งเป็นกำลังใจ
เหรอ
<laughs>
<laughs> ได้เหรอ
คอยกินค่ะคอยกินอย่างเดียว
โอเคผมจะปรุงไม่เผ็ดมากนะทุกคนเพราะว่าพี่ตาเขาไม่ค่อยกินเผ็ดเท่าไหร่ นี่พริกแล้วก็ข้าวคั่ว <laughs> ขั้นตาพี่น้อง แล้วก็มีนี่ครับ ผงชูรสจังหน่อยนึงแต่ผมมีผงชูรสมันก็ไม่อร่อยนะ ส่วนตัวก็คือกินผงชูรสครับแล้วก็นี่ น้ำปลาครับทุกคน ตับแพะครั้งแรกของพี่ตาแต่ผมเคยกินแล้วครับทุกคน พี่ตากินเค็มไหม
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่ชอบกินเค็มเท่าไหร่ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่าผมกินขมได้ใช่ไหม
ได้
อันนี้ผมมีนี่ทุกคนดูครับ นี่ ของสดๆแท้ๆเราต้องเอาดีจากตับเลยนะครับทุกคน
นี่
ขม บีบใส่เลย อุ้ยพุ่งออกไปข้างนอก อุ้ย <laughs> มันก็พุ่งไปข้างนอก เห็นช่องนึงเขากิน เขาจะดูดกินแบบอันนี้เลยนะ
ว่า
ลองไหม
นัว
<laughs> อะไรวะบอสเลย
<laughs> อ่ะร้อนไหม
เดี๋ยวลองชิมก่อน มันก็ออกขมๆหวานๆนะ
เนอะ
<coughs> หวานที่หลีวะ <coughs> ไอเลย โอเคทุกคนคนพริก โอ้แต่เราลืมต้นหอมผักชีมาไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าไม่ได้ใส่ ลืมออกมา
น้ำลายไหล
ออกมากลางอันนี้แล้ว
กินผักคอยก่อนนะ
เอาจิ้มเดี๋ยวอันนี้จิ้มก่อนผักลองจิ้มดูรสชาติ
เห็นใช่ไหม
ดูรสชาติชีเพียก่อนได้ไหมเราจะได้เติมอะไรเข้าไปอีกหรือเปล่า
น้ำปลา
น้ำปลาเพิ่มเนาะโอเคเดี๋ยวใส่น้ำปลาเพิ่มอีกนิดนึง นะฮะ
ขอตัวช่วยด้วย
ตัวช่วยคือ มีตัวช่วยด้วยเหรออ๋อ
ตัวช่วยมาใกล้ๆหน่อย
มาทุกคนคนเห็นเก่ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ไส้ที่บอกพี่
อือหือ วันนี้
ยอด
อะไรไม่เคยกินก็จะเคยกินนะคะครั้งแรกในชีวิตจะกินให้หมดเลย
จะเคยกินนะครับ เดี๋ยวมาแนะนำก่อนว่ากว่าจะได้กินนี่ครับผม
นี่
คืออะไรถ้าตามภาษาที่แบบตามของวัว
ผ้าขี้ริ้วหรือเปล่า
พวกผ้าขี้ริ้วครับผมนี่
เออ
คันแทนาครับผม
คันเทนา
นะ ของแพะ นี่มีไข่หำเลยนะแต่เราจะไม่กินต้อง <laughs> มันต้องเอาไปอันนั้นก่อน
จะเอาไปทำอะไร
เอาไปแช่น้ำปลาก่อน
โอ้
เห็นช่องพี่อิทองหลังสะออนอ่ะพี่
นี่
เขากินเดี๋ยวผมจะลองทำนะทุกคนเดี๋ยวไปติดตาม EP หน้าแล้วกัน นี่ส่วนตับวันนี้เราจะมาจุกันแซ่บๆเลยตับสดๆนะครับตับแพะมันจะประมาณสีนี้นะ
โอ้โห
สดอีหลีขาเมื่อกี้
สี
มา
จะมือสั่นทำไม
โอเค จะให้พี่ตาชิมก่อนเอาคำโอ๊ะ
ให้พี่เลยเหรอ
ใช่เอาจะเป็นแขกไง
โอเค ชิมใส่นี่เลยเนาะ
ใส่เลยช้อนตักไหม
ขอช้อนดีกว่านะ
ใช่
อุ้ยเดี๋ยวนะคะ
คือตอนกินตอนนั้นมันเป็นยังไงน้ำจิ้มรู้สึกรสชาติ
ตอนไหนตอนแรกใช่ไหมมันจืด
จืดๆแต่ว่ามันเข้มข้นไหม
ๆก็เอาลองนะ
เอาลุยสิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทำใจก่อน
อยากมาออกกล่องน้ำทุกคน เห็นโจกิน มันจะแซ่บก็เลยอย่ามาแซ่บด้วย เป็นไง ทำหน้า ไหนสิพิสูจน์ดู นี่ครับตับโอ๊ะครับทุกคน
อืม
นี่ จิ้มเข้าไปเลยโอ้ เดี๋ยวมีอีกช้อนหนึ่งไหม เรากินถ้วยเดียวกันแต่ว่าคนละช้อนก็ได้แน่
โอเค
มันต้องซดทุกคนยังดีแซ่บ
อืม
นี่ครับ ใส่คำโอโอเลย มาแซ่บๆน้ำกันทีนี้
ตัดไป EP หน้าเลยดีไหม
ทำไม รสชาติกินกับรสชาติไม่ค่อยไหวใช่ไหม
อืม
หาตัวช่วยเหมือนกัน นี่ ชิมตับไหนๆก็มาแล้ว
ค่ะ
จัดไปเลย
ตับกินไปแล้วเมื่อกี้เอาผ้าคีริ้วมา
เดี๋ยวของผมก่อนผมขอเบิ้ล
โอเค <laughs> มีแย่งกัน
แล้วตับมันจะเป็นแบบเลี่ยนๆนิดนึงเนาะ
อืม
ตามที่กินอ่ะ แต่คนถ้าคนกินเป็น
น้ำพริกต้องเผ็ดกว่านี้
เผ็ดกว่านี้
ใช่
อ๋อผมกลัวพี่ไม่กินเผ็ดไงก็เลยไม่ได้ทำเผ็ดมาก
อืม ไม่เป็นไร
เอานี่เหรอ
มันจะเข้ากันเลย
ทีมงานเอา
<laughs>
มาทุกคนขออีกคำหนึ่งเดี๋ยวพี่ตาอยากกินผ้าขี้ริ้วแล้ว ต้องแก้มนี้ด้วย ดี
อือ อือ น้ำลายไหล
จวบๆเลย
ยับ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 
ผ้าขี้ริ้วอาจจะเหนียวนิดนึงนะพี่ตาไหวไห
เนาะ
ม
ลองนิดนึงลองนิดนึง
ลองดูเนาะ โอ้ยออกมาเลยอ่ะ
<laughs> เคยเห็นแต่โจกินวันนี้มากินกับโจนะคะ จุ
กินกับโจนะ
ซอยจุ
EP ที่เท่าไหร่เลย
กินกับโจ EP แรก
ว่าอย่างนี้มันลอกออกได้นะ
เออทำไม เออ ไม่ได้เหมือนของวัว
แล้วกินขาวๆเนาะนี่
โอเค
จะได้เอากินอันขาวๆชิมดู
ขาวขาวเลย
ขาวโบ๊ะๆเลยอ่ะลองชิมดูดิเป็นยังไง
โอเค ไหนช้อนฉันอยู่ไหน
นั่นแหละช้อนพี่อันนั้น
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ ถึงกินอู้ได้ไส้ด้วย
เย้ ย <laughs> เอาแค่อันนี้ก่อนนะ
ตามด้วยสะเดาขมๆขมไม่พอใช่ไหมครับดีขมไม่พอใช่ไหมเป็นไงรสชาติตัวนี้
จะได้พริกเม็ดนะ จะโอมากเลย
เหรอ
ใช่จริง
ส่วนเรามีไหมวะพริกเม็ดอยู่ส่วนเราเนี่ย
จริงๆนะถ้าได้พริกเม็ดอ่ะ
เหรอ
อืม
แก้มเนาะ
ใช่ เผ็ดจี๊ดๆอะไรเงี้ย
ไหนมาลองดูสิ
ใช่ มันก็โอเคนะคะใช่
นี่นะ ตัวนี้
กินของแปลกๆ <laughs> ไม่ค่ะ
ปกติพี่ตางไม่ได้กินสไตล์อย่างนี้อยู่แล้ว อันนี้คือเป็นกินครั้งแรก
ใช่ ครั้งแรกค่ะ
นี่ผมลองดูแล้วกันทุกคน
เห็นโจชอบกินซอยจุก็เลยมาจุด้วย <laughs> แปลกดีรสชาติไม่เคยกิน
เฮ้ย อันนี้ได้นะ
ใช่ไหม
จะหอมๆอ่ะ
มันเป็นยังไง
หอมๆนิ่มๆโบ๊ะๆเลย
ไม่
อันเดียวกันนี่แหละ
อืม
ตอนนี้ไปกินดูมันกินไง
เนี่ย อันนี้คืออะไร อันเดียวกัน
คันแทนา
คันเทียงนา
คันแทนา
คันเทนา
ใช่
มันจะเหนียวไหม
คิดว่าจะไม่น่าเหนียวมากนะ ลองดูไหมล่ะ
ลอง
ไหนๆก็ลองเนาะลองครบทุกอย่าง
ลองมาแล้ว
เดี๋ยวเราปิดคลิปเราค่อย ใส่กันยาวๆ
ใช่
โอ้ตัวนี้ได้นี่ นี่ ลองดูสิ
ยังไม่ได้ลองไส้ที่อยู่ข้างในเลยเนี่ย มันจะเป็นยังไง
โอ้ย มีกาเบาด้วย <laughs> กาเบาไม่มีแรง สร้างบรรยากาศสุดยอดเลยทีมงาน
อืม
เป็นไงไอตัวนี้
อืม อืม อร่อยอร่อย
นี่นะตัวนี้ work
อร่อย อืม เมื่อกี้พี่กินเอะนั่นไปสะเดา
อ๋อมันจะขมติดปาก
อืมใช่ อร่อย อร่อย
ไหนลองสิ จริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยได้กินเลยทุกคนแบบสไตล์นี้นะ
อืม
เพราะว่าแพะมันค่อนข้างหากินยากนะถ้า
อร่อย
หาซื้อค่อนข้างยากครับตัวนี้ก็ ซื้อได้มาแล้วจะทำหลายๆเมนูอยู่ มาลองดู
แจ่ม
อ๋อกรุบๆไม่เหนียว
<laughs> ใช่ใช่มันกรุบกรุบ
กรุบๆเลยไม่เหนียวทุกคน
เคยกินของวัวครั้งแรกที่ระยองกับน้องเขย ครั้งแรก <laughs> ก็เลยมากล้ากินอันเนี้ยก็เลยจะลอง <laughs>
อ๋อ เหลืออะไรวะเรากินมาหมดแล้วนี่หว่า
เหลือไส้ในน้ำจิ้ม
เออเอาไหม
ลอง
ลองนิดนึงเนาะ
ลอง
ไหนๆก็ไหนๆละ
อันนั้นต้มแล้วใช่ไหม
ต้มแล้วอันนี้สุกแล้วครับ
เอาสั้น
เดี๋ยวหั่นไง ออกมาหั่นไง
ๆโอเค จัดไป
สั้นๆนะเอาสุกแล้วเนี่ย
สุกแล้ว
มือยกกันเลยจิ้มมาแล้วด้วย ยังไงขมอำลำ
อร่อย
ขมอำลำนะ
กินได้
ตัวนี้ได้ใช่ไหม
ได้
งั้นก็เอาหมดเลย เหลือไว้
ไม่เหมือนไส้ไก่นะคะ
นี่เหรอ
<laughs> ไม่เหมือนไส้ไก่นะ <laughs> อันนี้ไส้แพะ
เป็นไส้ขี้เพียนะพี่
นั่นแหละ
มันก็เลยขมแบบขมอร่อยกรุบ
ขมหน่อยๆแต่มันหวานๆขมๆหวาน
เอาหยิบเอา กินได้หมด
เอา
ห่อผักแล้ว
เอาไอ้อะไรนะคันเทนามา
ได้ตัวนี้นะตัวนี้เนาะ
นั่นแหละประมาณนี้นึง
โอเคเดี๋ยวจัดไป นี่หั่นออกมาเลย อึ๊บนะ
ตับมาด้วย
ตับด้วยนิดนึงเนาะขอชิ้นสุดท้ายแซ่บๆไปเดี๋ยวค่อยไปกินต่อกันโอ้โห
ใช่ โอเค แบบนี้เลย
สุดยอด
ขอนะคะ action แบบเต็มที่
เอาลองดูสิเออหือ
เอาเลย
จัดไปเต็ม
หนึ่งสองสาม
งับ ไหนสิ ลองดูสิ เต็มคำจริงๆว่ะ อันนี้มีไส้ผมผ้าคีริ้ว เอาเลย ฮะ คำเลยวะ
อืม
อ๋อ
อืม
หมดแล้ว เป็นไง
เรื่องของเรื่องอ่ะมันไม่มีพริก
อ๋อมันก็เลยไม่ค่อยถึงเท่าไหร่
อืม
ผมก็ตกใจนึกว่าอะไร มาทุกคนอีกหนึ่งคำครับผมพี่ตาจัดไปแล้วเดี๋ยวผมขอจัดอีกหนึ่งคำแล้วกัน นี่สามอย่างทุกคนแซ่บๆคือกันโอ้ คนไม่เคยกินจะไม่รู้นะครับถูกไหม
ใช่
คนที่ไม่เคยกินแล้วมากินก็จะรู้เหมือนกัน <laughs> ดูสีหน้าเอาครับทุกคนพี่น้องเอาสามอย่างพอครับ ครับเดี๋ยว มา ลุย ม้วนปุ๊บยัดเข้าปากแล้วครับ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ
ไม่เคยกินก็ไปกินซะ
จะได้รู้
จะได้รู้
กรุบๆทุกคน
ใช่
ไหนๆก็ถุงดีจัดเลยแล้วกัน
ต้องขอโทษคนที่ไม่กินดิบด้วย
ใช่ เพราะอันนี้เป็นเมนูส่วนบุคคลเนาะส่วนตัว
อันนี้ก็มาลองกินเพราะว่าในชีวิตประจำวันก็ไม่เคยกินค่ะมาลองดูเฉยๆน้ำตาแตกไปนิดนึงโอเค อร่อยอร่อย
อร่อยแซ่บๆเป็นไงสำหรับคลิปนี้
โอเค
มาหัดกินครั้งแรก
ก็ แปลกใหม่แต่ก็โอเค
ฟิล แปลกใหม่มากๆ
งั้นเหมือนกินอะไรไม่รู้อะ <laughs> แต่อร่อยอร่อย รสชาติมันก็จะเป็นอาหารสดเนื้อสดนะ
ใช่ของสดสำหรับคนที่กินเป็นเท่านั้นคนไม่เป็นก็ดูเพื่อความเพลิดเพลินพอเนาะ
ของสด ใช่ ใช่เหรอ <laughs> อร่อยค่ะ
โอเคสำหรับคลิปนี้
ขอบคุณโจที่
ขอบคุณพี่ตาด้วยครับโอเคครับ
ชวนมากิน ครั้งแรก
แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับขอบคุณนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคบ๊ายบายครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะบาย จ้าโอเค <laughs> เอามายังไง สายมา
ใส่มาดิมันพอ